คุณผู้ชมครับมากันที่โครงการดีๆนะครับจากการไฟฟ้านครหลวงที่คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของเด็กไทยจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ
MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง มอบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน 90 เครื่อง ให้แก่โรงเรียนวัดบางปะกอก จากกิจกรรมวิ่งการกุศล Better Bangkok Run 2024 ร่วมกับ AIS เพื่อให้นักเรียนได้สนุกกับการเรียนรูปแบบ Active Base ผ่านการเรียนรู้เชิงดิจิทัล พัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้เป็นกำลังสำคัญในอนาคต นอกจากนี้ MEA ยังตรวจสอบระบบไฟฟ้าตู้น้ำดื่ม เสริมความปลอดภัยภายในสถานศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบของ MEA ในสังกัดสพฐจำนวน 275 โรงเรียน มีตู้น้ำดื่มที่ได้มาตรฐาน ด้วยการตรวจสอบสายดินตู้น้ำดื่ม และทำการบำรุงรักษาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
วัตถุประสงค์ในการส่งมอบคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กในวันนี้นะครับก็เกิดจากความร่วมมือของ 3 หน่วยงาน คือการไฟฟ้านครหลวงหรือว่า MEA กรุงเทพมหานคร แล้วก็ทาง AIS หรือว่าบริษัท Advanced Info Service มหาชนนะครับเราก็หวังว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพวกนี้ที่เรามอบให้กับทางนักเรียนเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพ การเรียนรู้ในเชิงดิจิทัลให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตครับ